โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังรอข่าวอัปเดตใหม่ๆของเกมรางดาวนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์อนักซ่าเพิ่งถูกเข้าเกมนะครับมีเพื่อนๆคนไหนเปิดหรือเปล่าก็ใครที่จะสุ่ม gacha เนี่ยยังไงผมก็ขอให้ทุกคนเฮงๆโชคดีนะและสำหรับวันนี้ครับผมก็มีข่าวร้ายจะมาแจ้งให้สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของน้องแมว Cipher นะครับเพราะว่าล่าสุดตัวเกมเนี่ยได้มีอัปเดตเวอร์ชันห้าเพื่อนๆแล้วประเด็นคือเวอร์ชันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายแล้วนะที่เนื้อหาหลักของการอัปเดตเนี่ยมันเป็นการลดระดับความแรงของน้องแมว Cipher ให้กลับเข้าที่เข้าทางนะครับเพราะหลังจากที่เวอร์ชันก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะเหมือนที่ทีมงานเขา buff ให้น้องแมวเนี่ยมันเหมือนเป็นการปั่นเพื่อนๆเหมือนปั่นจริงๆอ่ะเพราะว่า buff ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเวอร์มากนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าตัวน้องเนี่ยจริงๆมันก็เก่งอยู่แล้วแล้วประเด็นคือทีมงานเขา buff ความแรงเนี่ยเหมือนตัวน้องเนี่ยมันจะแรงกว่าเดิมประมาณแบบ สี่ ห้า หรือว่า หก เท่าได้เลยนะจากตัวละครที่มันเป็น sub ดี พี เอส นะครับกลายเป็นตัวละครที่ damage เนี่ยมันมากกว่า ดี พี เอส อีกครับก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปในวันนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนทุกครั้งว่าข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลที่ผมเก็บรวบรวมมาเท่านั้นนะครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริงๆหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อทั้งหมดนะอยากให้เพื่อนๆฟังเอาสนุกก็พอนะครับเพื่อความสบายใจของตัวผมนะครับและที่สำคัญที่สุดเพื่อความสบายใจของตัวเพื่อนๆด้วยนะและถ้าเข้าใจตรงกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคลิปในวันนี้กันเลยครับหลังจากที่ผมเกริ่นไปซะเยอะนะครับถ้าไม่ดูข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าน้องแมวเนี่ยมันโดนปรับไปขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลในตารางเลยดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลน้องแมว <laughs> ผมก็ขอสอดแทรกนิดนึงเพื่อนๆจะเป็นในส่วนของข้อมูลน้อง Hyacine นะครับสำหรับใครที่กำลังรอเปิดน้อง Hyacine รอบนี้เนี่ยผมก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่ารอบนี้ตัวน้องเนี่ยได้ mini buff อีกแล้วครับซึ่งน้อง Hyacine รอบนี้นะครับทีมงานเนี่ยเขามีการปรับหลอดเกจไม้ตายให้ครับทำให้น้องตอนนี้สามารถใช้งานท่าไม้ตายเนี่ยได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะจากเวอร์ชันสี่นะครับเราจะต้องเก็บพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยจึงจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับแต่ในเวอร์ชันห้านี้ทีมงานเขาปรับลดให้ครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบหน่วยเท่านั้นนะก็ในส่วนของน้อง Hyacine จบเรียบร้อยครับก็เป็น mini buff อย่างที่บอกนะครับมีเท่านี้เลยนะอ่ะแล้วก็ถัดมาครับเรามาดูจานหลักเหมือนเดิมดีกว่ารอบนี้ก็จะเป็นน้องแมว Cipher นะครับโดยรอบนี้น้องแมว Cipher เนี่ยจะมีการปรับหลักๆถึงสี่จุดเพื่อนๆเอาจริงๆทั้งสี่จุดเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นจุดที่ทีมงานอ่ะเขา buff มาในเวอร์ชันสี่นั่นแหละเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูจากท่าไม้ตายของน้องนะครับสำหรับท่าไม้ตายในเวอร์ชันห้านี้นะครับพูดได้ว่าทีมงานเขา buff มาเท่าไหร่ในเวอร์ชันสี่เนี่ยมันก็ปรับกลับไปเท่านั้นเลยครับโดย damage หลักที่แรงที่สุดของน้องนะที่เป็นเป้าหมายเดียว damage quantum นะครับจากที่เวอร์ชันสี่เนี่ยทีมงานเขา buff มาเป็นสองร้อยสี่สิบใช่ป่ะในเวอร์ชันห้านี้ทีมงานเขาปรับกลับไปเหมือนเวอร์ชันสามนะครับก็คือเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆและ damage quantum สามเป้านะครับจาก หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับกลับมาเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างที่บอกไปครับ ปรับไปเท่าไหร่เนี่ยกลับมาเท่านั้นนะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของพรสวรรค์นะครับสำหรับพรสวรรค์เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเป็นส่วนที่หนักที่สุดแล้ว เพราะในเวอร์ชันสี่นะครับ ถ้าใครที่จำกันได้พรสวรรค์โจมตีต่อเนื่องของน้องเนี่ยได้รับการ buff นะครับเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันห้านี้ทีมงานเนี่ยเขาหั่นครึ่งเพื่อนๆ ใช่ครับ หั่นครึ่งเพื่อนๆฟังไม่ผิด คือจากความแรง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวอร์ชันสี่นะครับ ในเวอร์ชันห้านี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ซึ่งอันนี้ <laughs> มันน้อยกว่าเวอร์ชันสาม ก่อนที่จะ buff ในเวอร์ชันสี่ แล้วเอาจริงๆ damage พรสวรรค์โจมตีต่อเนื่องเนี่ยมันเหมือนกับเป็น damage หลักที่ไว้ใช้หากินของน้องเลยนะ เพราะหลังจากที่ทีมงานเขาปรับให้พรสวรรค์ของน้องเนี่ยมัน reset ทุกครั้งที่เข้า turn นะครับ ความสามารถโจมตีต่อเนื่องของน้อง Cipher เนี่ยมันก็ดูต่อเนื่องแล้วก็ดู smooth มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นก็เข้าใจได้แหละ แต่เพียงแค่รู้สึกว่ามันแบบโดนลดเยอะเกินไปนิดนึงหรือเปล่า เหลือประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะได้ป่ะ ก็ในส่วนของพรสวรรค์นะครับ ก็จบครับ แล้วก็มาถึงอย่างสุดท้ายครับ จะเป็นการปรับในส่วนของไอโดลอนนะครับสำหรับส่วนสุดท้ายนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันมีทั้งการ buff แล้วก็การ nerf เพื่อนๆ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย มี buff ด้วยเหรอน้องแมวใช่ป่ะ ตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งดีใจครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ nerf ก่อนเพื่อนๆ โดยการ nerf ไอโดลอนของน้องนะครับ รอบนี้จะเป็นการ nerf ที่ อี หนึ่ง ครับ อย่างที่บอกอ่ะเพื่อนๆ จากเวอร์ชันสามไปเวอร์ชันสี่ใช่ป่ะ ทีมงานเขา buff อะไรมาเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยทีมงานเขาเอาออกครับ ปรับกลับไปเหมือนเวอร์ชันสามนะครับ เพราะความสามารถเมื่อน้อง Cipher โจมตีต่อเนื่องนะครับ ตัวน้องเนี่ยจะได้ buff เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวอร์ชันสี่ แต่ในเวอร์ชันห้านี้นะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็โดนลดกลับไปอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับตอนเวอร์ชันสามนะครับ ก็เอาจริงๆอย่างที่ผมบอกอยู่ทางคลิปอะว่าไอ้เวอร์ชันสี่นี้เนี่ยทีมงานเขาตั้งใจเอามาปั่นคนทำลีกหรือเปล่า เพราะแต่ละอย่างที่ buff มาเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะ แล้วก็มาถึงสุดท้ายของจริงเพื่อนๆ ในที่สุดผมก็ได้พูดถึงสิ่งที่ตัวน้องแมวเนี่ยจะได้ buff สักทีนะ หลังจากที่น้องเนี่ยโดนไปจนอ่วมแล้วนะครับ ในส่วนของ E6 ที่ buff มาเนี่ยต้องบอกว่าทีมงานเนี่ยเขาเพิ่มท่อนใหม่มาเลยเพื่อนๆ เอาจริงๆการเพิ่มท่อนใหม่เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดนะ เพราะปกติความสามารถเดิมเนี่ยมันคือยังอยู่เหมือนเดิมหมดเลยครับ ความสามารถ E6 เดิมนะครับ น้องแมวเนี่ยจะสามารถเพิ่ม damage โจมตีต่อเนื่องนะครับ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะได้สต็อก damage ที่สะสมไว้นะครับคืนมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากใช้ท่าไม้ตายใช่ป่ะ ซึ่งของใหม่ครับความสามารถทั้งสองอย่างเนี่ยคือยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ความแรง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีต่อเนื่อง แล้วก็ได้สต็อก damage คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ใช้ท่าไม้ตาย ส่วนของใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวน้องแมวจะสามารถบันทึก damage ที่ไม่ใช่ damage overflow เพิ่มเติมได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยมันบอกว่า record an additional สิบหกเปอร์เซ็นต์ of non-overflow damage dealt by this attack ครับ เอาจริงๆตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์นะว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะครับ ก็ใครที่รู้เนี่ยยังไงลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เข้าใจแบบง่ายสุดเลย เอาเป็นว่าตัวน้องเนี่ยสามารถเก็บ stack damage ได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลในการปรับเวอร์ชันส่งท้ายของน้อง Hyacine แล้วก็น้องแมว Cipher ตัวละครที่จะมาในเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการปรับสมดุลรอบสุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับใครที่ชอบข้อมูลแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวข้อมูล patch เวอร์ชัน สามจุดสี่ ที่กำลังจะมาเนี่ยบอกเลยว่าเดือดแน่นอน เพราะในเวอร์ชัน สามจุดสี่ น่าจะมีตัวละครใหม่ที่เข้ามาเนี่ยถึง สาม ตัวนะครับ บวกกับตัวละครเก่าที่จะได้รับการ buff อีก สี่ ตัวด้วย และเอาจริงๆ ไอ้ตัวละครเก่า สี่ ตัวที่ได้รับการ buff เนี่ยบางตัวอาจจะเหมือนเป็นตัวละครใหม่เลยด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตล่าสุดก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับ ขอให้ความเฮงจงอยู่กับทุกท่านนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道。